สวัสดีจ้ากับพี่อังคนบ้านป่านะจ้าวันนี้หน้าวัวอีกแล้วจ้าเรามารู้จักชื่อดอกหน้าวัวด้วยกันนะจ้าสวยๆอย่างนี้เลยของเขามี นี่ค่ะ ที่ยื่นๆออกมาบางทีก็สีเขียว จะว่าละอ่อนอยู่ก็ไม่เชิงนะคะ แต่ถ้าเกิดแก่มากๆแล้วนี่ก็จะเป็นสีเหลืองอย่างนี้เนาะแต่พี่อังมาเหลือบเห็นนะคะ สีเขียว นี่จ้ะ ดอกอ่อนๆของเขาก็ยังจะเป็นสีเหลือง ก็อยู่มีทั้งสีเขียวสีเหลืองสรุปก็คือมีทั้งสีเขียวสีเหลืองเนาะเป็นกอๆอย่างนี้นะจ๊ะ สีอันนี้คือขาวล้วนเลยนะ สวยมากเลยค่ะ ขาวล้วนเลยแล้วก็ใบนะคะเหมือนหน้าวัวทั่วไปนะคะใบก็คือจะหนาๆและเป็นลักษณะแบบนี้เลยจ้ะ อย่างนี้นะจ๊ะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ส่วน อันนี้ก็คือมีทั้งสีเหลือง หมายถึงตรงกลางเขานะคะก็จะเป็นสีเหลือง แล้วก็สีเขียวตอนแรกพี่อังเข้าใจว่า อันนี้สีเขียวมันอ่อนอยู่ มันก็เลยเขียวเพราะว่าตรงแถบนี้ก็จะเขียวด้วยใช่ไหมคะแต่เหลือบมาเห็นนี่ค่ะ ต้นเล็กๆดอกเล็กๆของเขาก็เหลืองนะ นี่ค่ะสีขาวน่ารักน่ารักตัวจริงนะคะตัวจริงเขาน่ารักมากๆเลยค่ะ แตกเป็นกอๆอย่างนี้นะจ๊ะเหมือนเดิมจ้า ชอบความชุ่มชื้นนะจ๊ะไม่ชอบความอากาศร้อนจัดหรือว่าแดดส่องของเขาจัดนะคะใบก็จะเสียได้และดอกก็จะเสียด้วยไม่ค่อยจะออกนะจ๊ะ ใส่ปุ๋ยละลายช้าเนาะใส่ปุ๋ยค่อยๆให้เขากินไปแล้วก็ให้มีความชื้นนะคะจากมะพร้าวสับ ใส่มะพร้าวสับซะส่วนใหญ่นะคะเกือบครึ่งเลยนะคะ แล้วก็เป็นดินร่วนที่แบบไม่มีน้ำขังนะจ๊ะเขาจะได้ระบายดีๆเนาะ สวยไหมจ๊ะ วันนี้พี่อังชวนมารู้จักชื่อดอกหน้าวัวอีกชนิดหนึ่งนะคะ จริงๆพี่อังเสนอหลายตัวละแต่ขอตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ ไม่ปลูกนะจ๊ะเพราะว่าเคยทำคลิปปลูกไปแล้วเนาะเดี๋ยวซ้ำกันเกรงใจคนดูนะจ๊ะ เสนอชื่อนะจ๊ะวันนี้samoraจ้ะกับพี่อังคนบ้านป่า ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะจ๊ะ ไม่มีโรคภัย แล้วก็มีตังใช้กันเยอะๆจ้า วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า สวยเนาะ พี่อังชอบจังเลย สวยสวย